อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ มีอะไรนะ Channel เสนอ แนะนำตัวละคร Dragon Quest debora บิสคอเลติ หญิงสาวตัวละครลับ debora เธอชอบใช้เสื้อผ้าราคาแพง และใช้เวลาแต่งหน้ามาก มีดวงตาแหลมคมและน่ากลัว ตอนเด็กๆ debora มีความอดทนและเจ้ากี้เจ้าการ ครั้งแรกที่เห็นตัวเอก คิดว่าตัวเอกเป็นแค่คนรับใช้ แต่เธอก็ค่อยๆปรับพฤติกรรมของเธอให้นุ่มนวลลงหลังจากที่แต่งงานกับตัวเอกแล้ว debora นั้นเป็นตัวละครที่เล่นได้ในเฉพาะ Dragon Quest ที่อยู่ในเวอร์ชัน Nintendo เท่านั้น โดยเธอนั้นจะเป็นพี่สาวของเนล่าหรือฟอร่า หนึ่งในลูกสาวสองคนของโรดิโก มหาเศรษฐี debora ปรากฏตัวครั้งแรกในฉากแรกที่เริ่มต้นเกม โดยเธอจะวิ่งไปที่ห้องโดยสารของเรือก่อน จากนั้นพ่อของเธอจะแนะนำเธอให้เรารู้จัก และจะไม่เห็นเธออีกเลย จนกระทั่งเข้าเมือง จนพบกับน้องสาวของเธอฟอร่า เมื่อถึงช่วงการตัดสินใจการแต่งงาน debora ก็เสนอตัวเองในการเป็นตัวเลือกในการแต่งงานครั้งนี้ เพื่อเป็นการตัดสินใจให้เราเลือกด้วย ในฐานะภรรยานั้น debora เธอเป็นคนที่เข้มแข็งและเข้มงวดมาก เมื่อเธอมีลูก เธอจะเข้มงวดต่อลูกของเธอมากๆ เพราะเธอแสดงความรักต่อลูกๆของเธออย่างชัดเจนที่สุด สกิลและท่าไม้ตายของ debora debora เธอเป็นนักสู้ทางกายภาพมากกว่าบีอันก้า เนล่า หรือฟอร่า เธอสามารถติดตั้งอาวุธได้กระทั่งดาบ ค้อน อีกทั้งยังมีอาวุธประจำกายอย่างร่มที่สามารถติด critical ได้ง่าย และเธอยังมีความว่องไวสูงอีกด้วย ทางด้านเวทมนต์นั้น debora สามารถใช้เวทประเภทคำสาป ไฟ และคาถาเสริมต่างๆได้ดีอีกด้วย ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแนะนำตัวละคร Dragon Quest debora หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดแต่ประการใด ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ ขอบคุณครับ